โอเคครับ สวัสดีครับ นี่อยู่ผมนะครับเอ็กคอนนะครับ นี่อยู่เกม Crisis Action นะครับ วันนี้จะมาเล่นสัก สองสามตานะครับ ก็ จะลองดูว่าจะชนะเขาหรือเปล่านะ โอ้ หาห้องเล่นดีๆก่อนนะครับ นี่เนี่ยเอาห้องนี้เนี่ยครับก็
That's great!
เอาห้องนี้หน่อยนะ
Round start. Fire in the hole!
5-5นะครับก็
Alliance wins!
เข้ามาก็ชนะเลยครับ ก็ไม่เป็นไร
Alliance wins!
มาต่อกันเลย ห้องนี้แหละครับ
Let's go.
ถือว่าดีที่สุดแล้ว
Round start. Fire in the hole! First blood. Double kill.
ผมมันเหมือนจะโปรนะครับนี่ ว่าแพ้ครับรอบนี้
Round start. First blood.
เจอตัวนิ่งครับเนี่ย เปิดผม
Double kill.
แล้วผมคนเดียวในทีม
Alliance wins.
โอ้แพ้อยู่แล้วนะครับ
Round start. Fire in the hole! First blood. Reloading. Double kill.
น่ากลัวนะครับ
Reloading.
อ้าวแพ้ครับโอ้โห ผมยิงคนเดียวนะครับ
Round start. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! First blood. Double kill.
โอเค เดี๋ยว
Invincible.
โอเคครับแตกเลยแตก
Double kill.
เดี๋ยวก็จะ
Invincible. Reloading.
มาครับมาแล้ว ชนะครับ เกือบแพ้
Round start. Fire in the hole! Fire in the hole! Reloading. Unstoppable.
ต้องมีการโดเล็กน้อยครับ
Dominating. Round start.
เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่นแรงให้ดูนะครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
แตกเลย แพ้อยู่แล้วนะครับ โอ้ ทีมผมยิงคนเดียวนะครับ
Round start. Fire in the hole! First blood. Fire in the hole!
โอ้ ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ ยิงก็ยิงแทบจะ โอ้ เย่
Start. Fire in the hole!
ตาย ต้องเล่นใน iPad นะครับ ผมนี่ยิงได้นะครับใน iPad ชอบเล่นในโทรศัพท์เกลียด
So crazy.
ตั้งปุ่มกัน
Fire in the hole!
ก็คงที่แล้วนะ อะไรอีกล่ะ
Double kill.
เดี๋ยวกิน
Unstoppable.
เดี๋ยวยังไม่หิว เดี๋ยวไปแป๊บนึงดิ แป๊บนึง เล่นอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงดิ ขอไปนะขอจริงๆนะขอไป
Round start. Fire in the hole! Fire in the hole!
ลองเล่นนะครับนี่
Double kill.
บาเลตเลยค่ะยังโหด ยังโหดเลยนะครับ
Reloading. Fire in the hole! Double kill.
โอ้ชิบหายเล่นอันนี้เฉยนะครับ
Round start. Fire in the hole!
แป๊บนึงเดี๋ยวจะลอง
First blood.
ไม่ชนะครับ ก็ยิงคนเดียวเนาะ
Fire in the hole!
แพ้ก็ไม่เป็นไร นี่แค่รอบนี้นะครับ หัวร้อนอยู่ หัวร้อนมากๆ โอเค งั้นก็คลิปก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ